เอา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  นี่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  เอา ให้จับสิสิ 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 จับทีจับทีจับทีสิ เดี๋ยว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  ทีสิ ไอ้บอบแล้วเว้ย มาก็ต้องเลี้ยง ชีวิตไม่รู้ทำไรดีแล้วมั่วแม่ละชีวิต มาก็ต้องเลี้ยงเลยนี่ เอาเอาละ กินละ อยากกินมากแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพื่อนฉันนะคะฉันไม่เคยถูกหมาผูกพ่มให้วะ สักเปียให้เอามา เออตัวนี้ให้จับดีนะ
ไอ้ยอ ให้จับตัวเนี้ย
เออ
น่ารักเนาะ
เอามาม่าเหรอลูก
ลุกมา เป็นเพื่อนคนนะ
ตามมา ตามมา
ต่อไปตัวนู้นใช่ไหม
ตัวนี้อ่ะ
อ๋อไม่ใช่
ตัวนี้ตัวนี้แม่ถูกตัวนี้หลังแอน
ไม่ได้จับอ่ะตัวนี้
ตัวนี้ให้จับ
ไม่ได้จับ ทำไมแม่จะจับอ่ะ
มา มานั่งตักมา
อุ้ย หนีครับผม
ไม่กู กูมันชัดเลยเนาะ
ตัวนู้นดูตัวนู้นดูตัวนู้นดูภาษาตัวนู้นดู
ว้าว
ภาษา
อันมันมันเทียบเลยมันเก๋เลย ว่าเล่นด้วยเลย เก๋ได้ไหม
ได้
ลงเลยอาหาร ว้าย อะไรมาหาดี
โอ้ my god
ๆดอกเอ้ยมันบรรยากาศเลย
เป็นไงบ้าง
พอได้ถ้ารู้ดีว่า มาโละมาโละมามาต่อจ้าแม่ไข่ไปเนื้อเลยนี่โซ่ ต่อจ้าแม่ไปไข่เนื้อแล้ว เอาละ ก็จับไปที่อ้ายครั้งแรกที่ได้จับมา ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะ อ้อยยุงกัน อะไรอ่ะ โอ้วันนี้พระจันทร์เต็มดวงนู่น เอ้ย จะได้จับเธอแล้ว ที่ที่ เออเออ เนื้อเนื้อแกง